อะไรธิดา
แม่กับเบอร์เด้
ขอบคุณค่ะ
อันที่ ดูสีไหนเสียงดี
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยประดับหัว
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นพุง อันนี้เผือกนะคะอันที่ไม่มีชื่อเนี่ยเป็นเผือก พอดีหอมเผือกมันหมด
เอาไปโหลดครับ เดี๋ยวจะไปเพิ่นไปแกะเอาดอก
แย่เลยไปสุ่มแล้วนะ มันไปสุ่มกินแล้วนะ
วันนี้เราจะได้ลองมาซื้อกะหรี่
กะหรี่ปั๊บ
ปัก
มามี่
ปั๊บ
จะมาบอกกะหรี่เฉยๆไม่ได้ต้องบอกกะหรี่ปั๊บ
มันต้องมี คำข้างหลังด้วย เกี่ยวเฉยๆไม่ได้เป็นคำไม่สุภาพ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แม่นแบบ
ถ้าภาษาบ้านเรา
ใช่
ต้องมีปั๊บด้วย อ๋อรับให้ฟังแน่ เสียงดีดี เรียนอะไร
เดี๋ยวมาแวะบัดหน้าจะมาแวะลำให้ฟังนะครับ ตอนนี้ต้องรีบไปใส่เสียงครับ
ก็ อ๋อน่าจะไปอ่านเสียงเหรอ
แม่นครับ
ดูหน้าตาก็ดีนะ
ขอบคุณค่ะพอดีว่าหนูโบะลองพื้นใส่หลายโบะค่ะ
หนุยบอก็หน้าตาดีแต่เก่า
ขอบคุณค่ะ
ผิวดีด้วย
มันเป็นยากระติวธรรมดาเลย
เสียงก็ดีทำไมเสียงดีจัง
อันนั้น
ยากระติว
เลยอ่ะ
มันเสียหน่อยเนาะ
เสียงแหบจ้า แหบมากแหบไปเลย
ใส่ใส่กับอัน
อ่านดิ
หนูจะหนูจะยังไม่
อันนี้ใส่ถั่ว
ไส้ไก่ ไส้ถั่ว
ใส่ใส่ใส่กระเบา
ไส้พริกเผา
ใส่กระเบา
กะเบาในพริกเผา
เอาบ่
สับปะรด เผือก
เพอเพอ
ไส้ไก่ มันพอรักหนีแล้วบ่ นั่นไปหลาย
สี่สิบห้าบาทจ้า
ผมมีเงินบาทเดียวนึง
ผมมีเงินบาทเดียว
อันนี้ไปให้พ่อภูด้วย ไปแล้วครับ ได้กะหรี่ปั๊บไปแล้วพุ่น ไปขึ้นรถแล้ว ย้านพ่อหนีหนีจาก
ละย้อนว่ามันเป็นห่วงฮักเขาหลายแท้แท้ คิดถึง
เอาเด้อบาด
อาย จนว่าปาน
สิมาลำเพลงบรมครู
ละคือมีแนวบีบคั้น
ร้องเพลงของบรมครู ก็ขอให้
เริ่มมีรักแต่นักใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมไปถึง
อ่อนพอปานมีไฟ
ญาณอันวิเศษของแม่ครูฮันนี่
มาแผดเผา
จงมาดลบันดาล ให้เจ้ากระทำการมื้อนี้ได้สำเร็จ ร้องเพลงแม่ร้องเพลงครู ก็ขอให้เดินตามรอยครู อย่างถูกต้องลองธรรม จากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้เจ้า ลำหรือว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ขอให้สำเร็จเด้อบัดนี้เฮ็ดให้ดีๆเด้อลูกเด้อ ไปไปกราบพ่อโน่
เอาตั้งใจตั้งใจถือว่า อั่น เป็นบุญวาสนาของหนูที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอด เฮ็ดให้ดีที่สุด คันเราตั้งใจแล้วเราเฮ็ดดีที่สุดเนี่ย มันก็เป็นทุนไปครึ่งหนึ่งแล้ว ครูบาอาจารย์เพิ่นนึกถึงหน้าเพิ่นไว้นะครับบ่ว่าสิเป็นศิลปินต้นฉบับ แม่ครูแม่ฮันนี่ เอ่อ พ่อครูดาวบ้านดอนนะครับ อาจารย์หนุ่มภูไท ผู้เป็นประสาท ดนตรีเพิ่น เราได้ เราได้ร้องตามนี่ก็ญ้อนเพิ่นว่าง่ายซะ นึกถึงเพิ่นนะ เดี๋ยว อั่น ครูบาอาจารย์เพิ่นสิยู้ปากเราใส่ดอก
อืม
เพียง
ยังตกใจค่ะ บอกว่าบ่น่าเชื่อว่า
อ้าวทำไมไม่ร้อง
อ่า
เอาเลยสิ
อยู่ดีๆอาจารย์นักดนตรีในยุคของแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะโทรติดต่อมาเอง
เอาเลย
มาหาอาจารย์หนุ่มบอกว่าเรียบเรียงได้เพราะมากเวอร์ชันใหม่ แล้วก็เอ่ออาจารย์บอกว่าจะเป็นคนมา
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน
ใส่ลายสดช่วย นะคะ จะมาใส่ลายสดช่วยด้วย
นอนสะอื้นทุกคืนวัน
คือได้นักดนตรีต้นฉบับของแม่ฮันนี่มาทำเพลงของน้องธิดาด้วยนะคะเอิ้นว่ามัน
ตื่นขึ้นมายังซึมเป็นสาเลอสาเลิมลืมแรงอาสี
เอ่อ ตื่นเต้น ดีใจแฮงตื้นตันแฮง
ฟัน รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัง รักแต่เธอคนเดียว ถูกมัดเดียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอ
แม้แต่ใส่เสียงในวันนี้นะคะพ่อดาวคุณยายแล้วก็พี่แพรวนะคะครอบครัวบ้านดอน
ง กลับคืนนี้ฝันไปว่า
โทรให้กำลังใจพร้อมนะคะโทรให้กำลังใจน้องธิดาลาวด้วย
พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแดงแดงน้องยังแกล้งเดินไว
แม่นค่ะเป็นดนตรีใหม่เวอร์ชันใหม่ master ใหม่ในเวอร์ชันธิดาลาวศรีวิไลนะคะ
กลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย
ค่ะขอบุญขอบคุณขอบารมีนะคะพ่อดาวบ้านดอน
แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา
อาจารย์หนุ่มภูไทยอาจารย์นักดนตรีทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นต้นฉบับของแม่ฮันนี่ค่ะ
เศร้าฝันใดสินอนหลับนี้สอดแจกจักปางเรื่องที่สร้างมันฝันหลายๆฝันให้บ่เศร้า
นะคะขอบารมีแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มานำคุณนำหานะคะธิดาลาวศรีวิไล
ฝันว่าเจ้าเดียวหักเดียวสั่ง
นะคะรวมถึงบ้านศรีวิไลของเฮาค่ะ
มันเป็นหยังสั่งฝันเอาให้หรือพี่ชาย
อาจารย์นงชนนชินราชนะคะขอให้เพิ่น
สั่งน้อง
ดันผลงานเพลงของแม่ฮันนี่
ไปมองสาวกลุ่มบ้านทง
ในครั้งนี้ค่ะอย่าให้มีหมองติหมอง
ฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้ๆจริงบ่จำบ่เที่ยงน้อง
อย่าให้มีหมองติหมองข้างขอให้ไหลลื่น
มีเพียงคนพายคอยคู่คันบ่เอ็นดู
บ้านสายน้ำนะคะ
คงตายแน่ คงตายแน่
งานเพลงที่กำลังบรรเลงอยู่ในตอนนี้ค่ะชื่อว่าฝันรักหักอายนะคะ
หนูได้ยินเสียงพ่ออยู่ใช่ไหม
เป็นงานเพลงที่พ่อดาวบ้านดอนค่ะ
เปิดปากกว้างๆลูกเปิดปาก
เป็นคนเลือกนะคะ
เปิดปากกว้าง
เลือกว่าเอาเพลงนี้ให้น้องธิดาก่อนเลย
หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตัดขาดไม่เหลือเยื่อใย แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจเห็นคนใหม่ดีกว่าเรา เศร้าฝันใดสินอนหลับนี้สอดแจ้งจากป งเดือนนี้สร้างมันฝันหลายหลายฝันหายบ่เศร้าฝันว่าเจ้าเดี๋ยวหักเดี๋ยวสั่งมันเป็นหยังสั่งฝันเอาให้หรือพี่ชายสั่งน้องไปมองสาวคุ้มบ้านทง
แปดสิบหกน่าสิพอดี ให้มันโยนกว่านี้หน่อยหนึ่ง
ฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้จริงบ่จำบ่เที่ยงน้องมีเพียงคนพ้อยค่อยคู่ขั้นบ่เอ็นดู
ตัวแรกมันเท่าไหร่ปกติมัน
คงตายแน่ คงตายแน่
แต่ผมมักเลย มักซ้ำนี่
มักสำเนียงเนาะ
มักซ้ำนี่
มันสิยำหมองล่ำนี่แหละต้องให้แกซับความล่ำอ่า
แต่มันสิยำนะจักหน่อย ตอนนี้มันเท่าไหร่ก็
หนึ่งหนึ่งแปดครับ
หนึ่งหนึ่งแปด
ผมว่าลงหนึ่งหนึ่งหกนะสิเริ่มเริ่ม
ลองเบิ่งเอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เริ่มลองง่ายขึ้นนะ
อ่าลองเบิ่ง
ตะกี้เพิ่นแค่ลอย ลอยเดียว ไม่ตะกี้
อืมร้อยเดียวเก้าสิบเก้า
ประมาณนั้นสิแหละครับประมาณลอย
อืม เก้าสิบแปดเก้าเก้าสิบแปดร้อยเดียวประมาณนี้ ลองเบิ่งไหม
เดี๋ยว ฟังเพลงครูบาอาจารย์มันต้องฟังต้นฉบับหน่อยหนึง
อืมฟังต้นฉบับหน่อยหนึ่งนะ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ฟังเด้อจับรายละเอียดได้ออีหล่าเด้อ
มัน
ขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าหากเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาแม่นทางหินถึงน้ำกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชั่วโมงละเหมือนคนใกล้ตายขอ
กำลังใจน้องธิดาลาวครับ นี่ครับ
วอนพี่ชาย
ครับ
หักเดียว
มาให้กำลังใจธิดาลาวเข้าห้องอัดครับ
เด้อ
มันซ้ำตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ซ้ำแต่ต้นจนจบเลย
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลัน หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยผ่านหญิงงามตามตือรักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ ใจรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่อยาใจขั้นแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อที่ขอช่วยไปซ่อนก่อนกลัว กลัวอายจะโอ้ยกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่เขาเป็นเพียงรางวั
คือมีโอยเนาะ
รู้ไหมใครพี่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าหากเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาแม่นดังหินถึงทำกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชมมงเลยเหมือนคนเกตายขอวอนพี่ชาย หักเดียวเด้อ
ต้องสนุกเลยลูกสนุกเลย คืออย่างนี้
ปลาเสื่อมแล้วก็
หนูต้องทำให้มันแข็งแรงและลำให้มันขาดขาดเหมือนที่หนูลำท่อนสุดท้ายเนี่ยดี จังหวะขาดจึ๊บจึ๊บจึ๊บเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจว่ามัน
อย่างเช่นยังไงคะ
เนี่ยแบบท่อนสุดท้ายที่หนูร้องร้องเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยหนูลืม
นะ ตรงมงละเหมือนคนไก่ตาย ให้มันมีพลังขอวอนพี่ชาย
นั่งชั่วโมงละเหมือนคนไก่ตาย
เออเหมือนประมาณอย่างนี้แต่ว่าอย่าให้มันห้วนมาก คือร้องให้มันขาดเฉยๆ
นั่งยังไงคะมันให้มันขาด
ก็จะบอกยังไงอ่ะ คือไม่ไม่พูดให้มัน คือไม่ต้องไม่ต้องใช้คำยาวๆนะไม่ต้องให้มันยาวนะ
อ๋อ
วอนพี่ให้รักดีวอนพี่ให้รักจริง
วันพี
ขึ้นต้นมาไงนะ
มีรักเดียว
วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียว มันจะว่าอย่างนี้ใจเดียวหรือใจเดียวให้คนลือลั่นอย่างนี้ก็ได้
ใจเดียวให้คน
ลือลั่น วอนวอนพี่ให้รักฉัน แบบเนี้ยวอนพี่ให้รักฉัน ของหนูจะเป็นวอนพี่ให้รักฉันมันจะเป็นแบบนี้วอนพี่ให้รักฉัน ฉัน
วอนพี่ให้รักฉัน
ฉันทันทีเลยฉันแบบนี้
วอนพี่ให้รักฉัน
เออแบบนี้ ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม
พ่อ ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ครบสามเพลงหนูก็ขอมุดจกหลกฟ้านะถึงจะได้ไปญี่ปุ่น
ไม่ได้หรอก
ต่อรองอีกแล้ว
เอามาสามเพลงกันเลย
อืม ใจเดียวให้คนเหลือลั่น
balance balance เฉลี่ยไปข้างหลังไหม
เฉลี่ยไปข้างหลังด้วย
ภาษาลาวเขาเอิ้นจังไดเฉลี่ยเฉลี่ย
พลังอ่ะพลังอ่ะ
เฉลี่ยยังไงคะ
โอ้ยตายแล้วบ่เข้าใจ <laughs> คืออ่าสมมติว่าเนาะสมมติว่าหนูห้องคำแรกแห้งคำต่อไปไก่มันแห้งน้ำกันนะ
เออเฉลี่ย เออ
เออ มันเป็นสั้น
แบ่งไปข้ามหลังนำแน่
แบ่งความ
เออ
ให้มันไว้ข้างหลังน้ำนะความหนักกันนะ
ความหนักแน่นอืม
เอาเอายังไว้ข้างหลัง
พลัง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 เสียง อืม เอาดีๆได้ไหมฮันนี่ให้ขนาดนี้
โอ้ย
เฮ็ดบ่ดี <laughs> เอาเร็วๆทำดี
เป็นคนกลัวผีหรอก
อุ้ย
อ้าวถ้ากลัวเนี่ยต้องรีบทำ
ผีกับผีนะ
อืม สิบปี
ตามชีวิต
ครับ
ผมถ่ายให้บ่ครับ เอาผมถ่ายให้
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น
ให้
หัวใจอย่าได้
นั่งนั่งลงอีกก็ได้ครับ
แบ่งปัน
ครับ
ร้อยผ่านหญิงงามตามตื้อ
ไม่ได้ ไม่เอาเอาใหม่
เสียงเหียบแล้ว
ได้ครับ
เสียงแหบค่ะซ้อมหลาย
เอาน้ำอุ่นไหมลูก
เอาไปไปหาน้ำอุ่นให้ลูกหน่อยไป
อืม
เอาเอาร้องให้จบเพลงไปก่อนเป็นไกด์ก่อนเพลงสิเบิร์ดก่อน
เอาแล้ว
เพราะนั้นได้พอเพลงอยู่เสียงสิเบิดแล้วครับ
งานออกงานหลายเนาะก็เลยเสียงก็เลยแหบเลย
เนี่ย เนี่ยมันบอกบ่ได้พรบ่ได้
รักดี
บ่ได้ทำแม่
ใจ
ยังหัวที่ไรยังหัวที่ไร
ร้องเป็นไกด์เหมือนครูบอกเลยค่ะ
หนูอย่างหัวเราะไม่ต้องหัวเราะใส่ไปเลย
ถอยออกจากไม้นิดนึงหน่อย
ถอยไปนิดนึง
เออถอยออกออกจากไม้นิดนึง
โอเค ก็ไม่ไกลขนาดนั้น
เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
วอนพี่
จอผม
เอาใส่ไปใส่ไป เราเป็นไกด์
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ ใจรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำฝันขอสื่อยาใจขันแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อที่ขอสื่อไว้ไปสอนก่อนผัว กลัว
มันต้องแบ่งหายใจไม่ต้องแบ่งหายใจ
อายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ก็เป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละกำ
เดี๋ยวสิลดเสียง เหมือนคนบ่มีเสียงแล้วก็ดันให้มันเออพยายาม
พยายาม
เสียงแหบ
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น
เป็นบ่อยๆไม่เลยเนาะ
หัวใจอย่าได้แบ่งปัน
แหบมันก็ม่วนมันก็มีเสน่ห์อยู่
ร้อยพันหญิงงามตามเตือน
มันสิได้บ่กระโดดนะ
รักเดียวให้ลูกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม
ที่ละมันน่าฟังเห็นบ่
รักแท้ใจรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน
ดีกว่าตะโกนร้อง
หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอสื่อยาใจคันแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพง
พอดีหย่อนเนาะหนึ่งหนึ่งแปด นี่แหละวิธีเฮ็ดมันคือจั่งซี้แหละ
ขายจากแดงว่ามาเลยอาย
เราบ่ค่อยเฮ็ดกันมันเฮ็ดยาก
ขายทั้งรักขายทั้งรูปหล่อที่ขอสื่อไว้ไปสอนก่อนกลัว
บ่ควรดึงเลยเดะ
กลัว
ดึงนี่มันสะดุดหัวขมำหน่อยหนึ่ง
อายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่
ต้องค่อยเขียนขึ้นคือบันได
กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละมาหลายขึ้นหลายคำละมาหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าหากเขาท้อผู้ท้อฟ้านางหนามันดังหินถึงน้ำกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งชั่วโมงละเหมือนคนเกตายขอ วอนพี่ใจ หากเดียวเด้อ
โอเคเดี๋ยวเอาเส้นนี้แหละเดี๋ยวเอาเส้นนี้แล้วเรามาเจาะเอา
ครับ
เอาเส้นนี้เป็นเป็นเกณฑ์ได้ได้ปะบ่แตกมั้ย
อ่าฟังดู
อืม
ว่าซอยเนี่ย
มาซอยแนว
ละเมอไหลขึ้นไหลคำ ละเมอ ละเมอไหลขึ้นไหลคำ ยังไง ยังไงคะ ละเมอไหลขึ้นไหลคำ จะได้กินปลาเผาไหมล่ะ ลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำละกำหลายครั้งหลายเล่าฮักเขา ละเมอ ละเมอหลายคืนหลายคำ ละเมอหลายคืนหลายคำ ต้องเห็นท่านี้ด้วยป่ะคะ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำ หนูไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะหนูได้ยินแต่เสียงดนตรีมันก็เลยนะไม่ถูก ละเมอหลายคืนหลายคำแล้วมันไม่ได้ยินตอนฮือฮือฮือนะ เอาบอกเอา โอเคค่ะ สั่งไรสั่งไร
อีร้อยสองร้อย
ไม่เห็นไม่เตือนเลย เธอ ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำ เพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำ ละเมอหลายคืนหลายคำ ละเมอหลาย เอาหลาย โอ้ยละเมอหลายคืนหลายคำ ขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนหลายคำละกำหลายครั้งเลยเลย พ่อดาวก็นอนอยู่ไหมคะ โอ้ ยังไงคะขอ ขอ ถึงสิ้นลมปราณขอ ตอนนี้พ่อดาวบ้าน หิวเขา หิวบ่ หิวแห้งบ่ สิ้นลม ขอ ขอ ยังไงคะขอ ถึงสิ้นลม ยังไงคะเธอ ยังไงคะ ขอฝากใจเพียงเธอ รู้ไหมใคร ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอ ถึงสิ้นลมปราณ ถึงสิ้นลมปราณ ขอ รู้ไหมใครที่ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ บ่ให้หายใจแน่นอนอุ้ย ขอฝากใจเพียงเธอ เอาจักอยากขอฝากใจเพียงเธอ ค่ะ มั้งค่ะ ค่ะ รู้ไหมใคร ทรมานถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายคำละเมอหลายคืนคุมบ้านทงฝันว่าหลงเขาหลายแท้แท้จริงบ่จำบ่เทียงน้องที่เพียงคนไว้เคยคู่คันบ่เอ็นดู
ไปมองสาว
คงตายแน่ คงตายแน่ เฮ้ย